คลิปต่อมาพี่น้อง <laughs> กะต่าลายอีหลง นี่ขึ้นมา สานขึ้นมาขนาดนี้ก็คิดว่ามันพอเอาแล้วพี่น้อง เอ่อ กะต่าลายอีหลง แต่ว่าไม้ตอกก็เหลือยาวเติบอยู่ตลอด หรือสิม้วนถึงอยู่ยังว่า เพราะว่ามันตอกซั่งมันขึ้นมาพี้มันสิถี่ๆนึงเด้ แต่พอเราบิดเทื่อละสี่เส้น บิดจักสี่เส้นนี่นะ น่าสิถึงอยู่นะ เอา คันมันถึงก็สิม้วนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตามที่จริงเราก็สานขึ้นไปสูงกว่านี้นะ สานขึ้นมาฮอดหว่างนี่พี้ดอก เอ้า บัดมาเบิ่งคักๆ มาแทกก้นมันนี่ แทกก้นนี่มานี่ มาแทกขึ้นมานี่ มันโลด มันโลดบ่เป็นตาเบิ่งพี่น้อง มันขึ้นไปสูงโพด <laughs> ว่ามันทอเกลือ มันโลดเป็นยาวๆโซกโลก ปากทอก้น ก้นทอปาก ขึ้นไป ว่ามันทอเกลือพี่น้อง กะทอใส่เกลือสมัยก่อน พี่น้องบางคนที่บ่ทันเห็นดอกกะทอเกลือ เอ่อ กะทอใส่เกลือเซาเพิ่น แต่ก่อนซุมเพิ่นต้มเกลือขาย เพิ่นสิเอาไม้ไผ่มาสานเป็น เป็นแบบนี้ละ แบบกะต่านี่ละ แต่ว่าหั้งสานกลมๆ ก้นทอปาก ปากทอก้นขึ้นไป แล้วเพิ่นก็เอาใบตองกุง ใบตองสาดนำโคกนำหยังน่ะ มาแปะๆ ตุไว้ทั้งข้างทั้งก้นมัน แล้วเพิ่นก็เอาเกลือใส่มาขาย ทอเกลือ คำว่าทอเกลือเด้อพี่น้องเด้อ กะทอเกลือ กะทอใส่เกลือ ของเฮาเกลือสานขึ้นไปสูงๆ แล้วโลดเป็นคือกันกับกะทอใส่เกลือ เฮาก็เลยมา มาถอดออกสองเส้นพี่น้อง ถอดออกสองเส้นมันก็สิเหลือประมาณนี้ คันแม่นเอาขนาดนี้บางทีก็อาจจะม้วนถึงอยู่ก็บ่จัก เพราะว่ามันตอกซั่งถี่ๆ เฮาบิด บิดสี่เส้นห้าเส้นนี่ก็สิ สี่เส้นนี่อาจจะฮอดอยู่ เอาลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อืม นี่ล่ะ กะต่าลายอีหลงเฮาก็ได้ สานขึ้นมาแล้วออกมาทรงนี่แล้ว โอ้ แข็งเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้อง แข็งดี บัดนี้ก่อนสิไปม้วนก็ เฮาก็สิมาไพกลมคือเก่าล่ะพี่น้อง ไพกลม อืม ไม้ตอกก็ได้ ตอกกลมๆ จุ่มน้ำมาแล้วเรียบร้อย ไพกลมคือกะต่าหน่วยก่อนๆ นั่นล่ะ ไพกลมเบิ่งไม้ตอกทรงยาวเติมสิบ่ได้จักสามรอบพุ้นบ่ คันไพหลายรอบหลายก็บ่งามเด้ไพกลมก็ได้ อ้าว เริ่มไพกลมแล้วพี่น้อง ไพกลมก็เสียบไม้ตอกคือเก่านี่ล่ะ สามเส้น เสียบซ่องละเส้น ไผ่กลมเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไผ่กาว ไผ่กลม เสียบช่องละเส้นไป ตอนเริ่มแรก เริ่มเดินก็เส้นหลังนี่ละ ไผ่กลมคือเก่าคือเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆเที่ยวหลายๆคลิป จับไว้นำมันสิหลุดออก ข้ามสามลอดเออข้ามสองลอดหนึ่งไผ่กลม ข้ามสองลอดหนึ่ง ข้ามสองโอ้โทษอันนี้มันข้ามสามตัวนะ มันข้ามสามมันข้ามสามมันข้ามผิด เอาไหม <laughs> มันข้ามผิดพี่น้อง ข้ามสองลอดหนึ่งว่าซั่นใส่บ่ข้ามสามพุ่น คันข้ามสามต้องลอดสองค่อยสิถึก จะค่อยสิไปได้ อ้าว เพราะว่ามันตอกสั่งมันก็บ่ห่างปานใด บ่ถี่ปานใดเอ้าคันตอกสั่งถี่ๆนี่ก็ข้ามสามลอดสองนั่นล่ะ อ้าวโอเคโอ้ตอกไผ่กลมก็เส้นใหญ่ขนาด กลมอุดรูดบาดเนี่ย นี่ ตอกไผ่กลมเส้นใหญ่ ตอกกลมๆเด้พี่น้องไผ่กลมก็ได้ บ่คือตอกไผ่กาวไผ่คีบเด้ ข้ามสองลอดหนึ่ง ลองเบิ่งจักรอบก่อน ลองเบิ่งจักรอบคันมัน บ่ดีก็สิเอาใหม่สิเอาข้ามสามลอดสอง เพราะว่ามันตอกสั่งมันก็ถี่แน่อยู่ แต่ว่าเราก็ข้ามสามข้ามสองลอดหนึ่งนี่เพื่อว่าอยากให้มันแน่นมันถี่ อยากให้มันแน่น มันแข็ง ตอกสั่งมันเหลือ ขนาดนี้มันก็น่าสิม้วนได้อยู่ ถ้าม้วนบ่ได้อีหลีก็ก็มีหลายวิธีอยู่ดอกพี่น้องแม่นเราบ่ แม่นเราบ่ขอบเราก็ม้วนอีกวิธีหนึ่งก็ได้ มันมีอีกวิธีหนึ่งอยู่ แม่นเราบ่ขอบก็ได้ เรา จั่งซี้ล่ะเอา เหลาตอกแบบนี้ล่ะไปสอดเอา สอดเกี่ยวไว้จัก เกี่ยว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 ปากมันไว้ได้อยู่ คันบ่ม่วนก็เฮ็ดแบบนั้น หรือขอบนั่นน่ะ คันบ่ขอบก็เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ แล้วแต่เรา ไผ่กลม เบ้ย นี่ไผ่กลม โอ้ แข็งดีเด้อพี่น้อง กะต่าตอกติ้วมันแข็งอยู่แล้ว นั่น เอ้ย อุ้ย แข็งเป็นตาหน่าย บ่แหลวคือกะต่าอันตอกทางแข้งเลยพี่น้อง แข็งโป๊กเลย ปานของว่ะ แต่ว่าของนี่มันสิแข็งกว่ากะต่าก็คือ ของเพราะว่ามันมีข้อหัดเข้าไปเด้ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันก็สิหัดข้อเข้าไปอีก มันก็เฮ็ดให้แข็งตื่มไปอีก ข้ามสองลอดหนึ่งนี่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าหางนี่มันสิเป็นลักษณะนี้เนี่ยไม้ตอกอะนี่พี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนี่ข้ามสองลอดหนึ่งตอกสั่งมันทีเวลาเรามาข้ามสองลอดหนึ่งเนี่ยไม้ตอกมันสิมันสิดุ้งสิหักจั่งซี้นะแต่ว่ามันบ่ขาดดอกแต่ว่ามันหั้งดุ้งหัก ปกติคันมันอันตอกสั่งทีจั่งซี้ต้องข้ามสามลอดสองอันนี้เราข้ามสองลอดหนึ่งแต่ว่ามันก็แน่นดีอยู่ดอกคันมันบ่ดีดบ่สีก มันตอกมันแข็ง ตอกมัน ตอกที่เฮาเหลามานี่มันอยากแข็งเลย ตอกไผ่กลมนะ คันตอกบ่เหนียวนี่มันสิหักดีดออกเลยเด้นี่ คันแม่นข้าม ข้ามสามลอดสองนี่สิพอดีอยู่นะ แต่ว่าก็ เอาข้ามสองลอดหนึ่งนี่ล่ะ คันแม่นข้ามสามลอดสองสิพอดีเลย เพราะว่ามันสิ มันสิได้ช่วงมันพอดี ตอกมันแข็งๆ ตอกซั่งมันที ตอกไผ่แข็งๆ นี่คันมาถึงหม่อง ตอกซั่งหม่องนี่มันห่างสิมันก็ไคอยู่นะ บาง บางหม่องมันตอกซั่งมันถี่ถี่ เฮาเป็นนำเฮานี่แหละจัดบ่เสมอกัน นี่ บางหม่องถี่บางหม่องห่าง ให้มันทอกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบ่ทอดอกพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้แหละ สานหน่วยใดก็เป็นคือเก่านี่แหละ <laughs> โอ้ พื้นก็ได้ รอบสองละพี่น้อง เอาไปอีกจักรอบหนึ่ง ระวังยากแต่เลาะข้อมันนี่ล่ะ คันมันถืกข้อนี่มันจะ อย่ามันหัก มันดีด สองรอบให้มันแข็งๆจักหน่อย บื้อ แน่นอนบ่ แน่นติ๊กเลยพี่น้อง แข็งเป็นแข็ง แต่พี่น้องสิสานใช้เองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แน่นดีแข็งดี เพราะว่าตอกมัน ตอกติ้วมัน มันแข็งมันแน่นอยู่แล้ว ตอกติ้วมันแข็งอยู่แล้ว เราเฮ็ดสีแข็งๆจักหน่อยนี่ห่วย เนี่ย ใช้ประโยชน์ได้หลายปีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทรง คันแม่นเราบ่ให้มันถูกน้ำถูกแดดตลอดหั้นสิไคนะ กุ้มโดน เราก็ไปใช้ปกตินี่ละ แต่ว่าก็ใช้กลับคืนมาเราก็เอาเข้าห่มไว้ บ่ให้มันตากแดดตากฝน น่าสิทนดีอยู่ มันเป็นตอกติ้ว แบบ แบบกะต่าแมว มีแต่ติ้วล้วนๆคือกะต่าแมว กะต่าแมวพี่น้องก็สิพออ่านออกเนาะ กะต่าแมวว่าเป็นแบบใด กะต่าแมวที่ อั่น แมว พวกแมว พวกชนเผ่าเพิ่นอยู่นำภูเขา เพิ่นสิเฮ็ดตอกติ้วใหญ่ๆเป๋ๆ สานก้นเป็นเหลี่ยมๆขึ้นไปยาวๆสูงๆสำหรับ แล้วก็เอาไม้ทาบใส่ ให้มันแข็งๆสำหรับเป้ใส่หลังหั้นนะ เวลาเพิ่นไปเก็บเครื่องไร่เครื่องสวนเครื่องหยังเพิ่นตามภูเขา เพิ่นสิเอาเป้ใส่หลัง แล้วก็มีสายรัดคือกระเป๋าเป้หลังเนี่ย สายรัดผ่านบ่าผ่านหน้าเอิกผ่านบ่าเราไว้ เวลาขึ้นภูขึ้นเขาเก็บหยังได้เพิ่นก็เอาใส่ในหั้น ฮอดฟืนฮอดหยังเพิ่นก็ใส่ได้ ไปหาหน่อไม้หน่อมีหาฟืนหาแบบดำรงชีวิตเขาเจ้าแต่ละมื้อแต่ละวันอยู่ตามภูเขาเนาะ พวกชนเผ่าพวกนั้น นั่นล่ะกะต่าแมวเพิ่นใส่ตอกติ้วจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดดอก แต่ว่าเบิ่งของเพิ่นแล้วก็ ก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ ก็สิเฮ็ดได้บ่ยากดอกเบิ่งทรง เพราะว่าตอกเพิ่นก็บ่ได้พิถีพิถันว่าสิเฮ็ดเส้นน้อยน้อยคือเราดอก เฮ็ดเป็นตอกติ้วบักใหญ่เปิ้นเปิ้นแข็งแข็ง เวลาเราเป้ใส่หลังมันสิบ่ได้เป้เดะ มันแข็ง มันใส่ของหนักหนักเป้ใส่หลัง คันตอกอ่อนนี่มันสิแหลว เปดหน้าเปดหลังอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่นเฮ็ดตอกแข็งแข็ง เอาจากสองรอบพี่น้องพอดีแล้วเนี่ย สองรอบอ่ะ นี่ดิ ใกล้สิจอดแล้ว แต่ว่าตอกก็บ่เบิดดอกตอกยังเหลืออยู่นิดนึง เหลือก็สิพอ ชึก เอาแค่สองรอบพอ หักเลย นี่ นั่น อันนี้เพิ่นเอิ้นไผ่กลมเด้อพี่น้อง ไผ่กลม <laughs> ไผ่กลม ต่อไปก็สิเป็นม้วนเด้อพี่น้อง นี่ ก็น่าสิถึงอยู่นะมันก็เหลืออยู่ประมาณ สิบเซนอยู่ แต่ว่า มันตอกสั่งทีๆเวลาเราบิดเราก็ มันสิได้บิดบ่ไกล นี่ ห้าเซนนี่มันข้ามอยู่แล้ว ข้ามฮอดหกเซน นี่เห็นบ่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ มันก็น่าสิถึงอยู่ พี่น้อง เวลาบิดเราก็บิดมาแบบนี้ ปั๊บเนี่ยเราก็กะเอา สูงต่ำก็อยู่กับเรานี่แหละ ครับ เรากะว่าให้มันซ้อนกันได้สองเส้น เพราะว่าเส้นหนึ่งมันสิมาขึ้นนี่ ประมาณนี้ล่ะ เอาคลิปต่อไปก็จั่งค่อยสิม้วนให้เบิ่งแต่ว่าคลิปนี้ก็ เอาพี่ให้น้องบ้านเราได้เบิ่งไผ่กลม ไผ่กลมกะต่าลายอีหลง นั่นพี่น้องเออ จังบ่ เอ๊ะ มาเฮ็ดตอกเปิ้นตอกติวเปิ้นใหญ่ๆสานแข็งขนาดเด้อพี่น้องคุณ แข็งดีขนาด แตกต่างกันขนาดกับกระต่าอัน ลายอันนั่น ให้พี่น้องเบิ่ง เออ นี่กระต่าลายอันอีกลายหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่ อันนี้แหลวนั่น อ่อนแหลวมันเป็นตอกทั้งแข้ง บ่นั่นคือกระต่าลายอีหลง อันนั้นของลายอีหลง อ่าก็ติบข้าว ติบข้าวสารให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันแล้วดอกได้ สามสี่ ติบบ่ทันได้หยิบ แต่ว่าพี่น้องอยากเบิ่ง ของลายอีหลงก่อนก็เลย จัดให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก็สานไปเรื่อยสิล่ะพี่น้องหกหก นี่ไม่ตอกติบข้าวก็ยังอยู่ หกหกบ้านก็ได้ <laughs> ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน อ่าสำหรับกะต่าลายอีหลงก็ นี่แหละพี่น้อง ต่อไปก็สิม่วนให้เบิ่ง อ่าคลิปต่อไปติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อสิงามบ่งามก็ถ้าเบิ่งเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ